Accessory หรือว่าเครื่องประดับที่ใช้ในการสมัครแอร์นะคะ สิ่งนี้เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่จะต้องระวังมาก ๆ เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องประดับที่ดูไม่ professional แล้วเนี่ย ก็จะทำให้กรรมการเนี่ยเขาตัดสินเราว่าเราไม่ professional ก็ได้ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็คือว่าในเรื่องของนาฬิกาเนาะนาฬิกาที่ควรใส่เนี่ยต้องเป็นนาฬิกาที่แบบดูเป็นแบบ look business นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาใส่อะไรที่เป็นแบบ look sport นะ เช่น Apple Watch ยัง look sport เลยนะ หรือว่าแม้กระทั่งแบบแนวแบบว่าสายยางๆหรือว่า Mickey Mouse อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันดูแล้วไม่ professional ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของต่างหูนะคะ บางคนเนี่ยเป็นไงคะ ใส่แบบระย้าระย้านึกออกไหมมันดูไม่โปรอ่ะ ฉะนั้นควรจะเป็นมุกหรือว่าเพชรก็ได้ ติดหูไปเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของนอกจากนาฬิกาเนี่ย ข้อมือนะ ไม่ควรจะมีอะไร หรือบางคน โอ้อาม่าให้มานะเนี่ยกำไลหยก โอ้โห เฮงเฮงปังปังก็ไม่ได้ ใส่กำไลหยกไม่ได้ หรือฉันเพิ่งไปถ้ำนาคามานะ โอ้โห หลวงพ่อผูกสายสิญจน์มาให้ กรรมการตกใจนะจ๊ะสายสิญจน์อะไรเนี่ย ดังนั้นต้องระวังเรื่องนี้ แหวนก็เช่นกันนะคะ สามารถใส่แหวนได้แค่วงเดียวต่อ 10 นิ้ว ไม่ใช่ว่าใส่แบบโอ้โห นิ้วชี้ นิ้วโป้ง นิ้วก้อย อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยดูไม่ professional เลย และนี่ก็คือ accessory ที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้ในการสมัครแอร์ค่ะ